You leaned on my chest and saw the sunset. Had a bet with you on how far we'll get. 奢侈心愿，要等时间兑现。将爱一切叠成温热细节，揣进怀里的指尖，心脏更迭，在你世界停歇。我为你溶解。
เดี๋ยววันนี้ผมสองคนกับคุณขวัญเนี่ยเดี๋ยวจะพามาชมบ้านสวยงาม
ใช่เลยค่ะ
บรรยากาศดีๆแบบนี้ ตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณแถวๆริมสระน้ำบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ได้ข่าวว่าแบบเป็นพื้นที่ใหญ่มากจากการ
เออ
สังเกตเห็นด้วยตาครับ
สิบไร่สองงานห้าสิบเจ็ดตารางวาใครอยากทำสวนนะบอกได้เลยจุใจ
อ่าฮะจุใจ
มาออกแบบได้เลย
แล้วราคาก็แพงด้วย
ไม่แพงคุณณัฐนนท์จั่วหัวว่าแพงลูกค้าหนีหมด
จริงเปล่า เอ้าเหรอไม่แพงแน่นะ
อืม ไม่แพงเพราะมีบ้านด้วย
คุ้มค่านะ
คุ้มมีบ้านด้วย
อ่า
หนึ่งหลังนะคะพร้อมอยู่เลย
ครับ
เออแล้วแถมวางระบบน้ำไว้ให้อีกต่างหาก
มาสำรวจแล้วใช่ไหม
สำรวจเมื่อวานนิดนึงนิดนึง
โอเค นิดนึงพาชมหน่อย
อ่ะ
ป่ะเดี๋ยวเราลองไปชมกัน
ถ้างั้นเดี๋ยวไป ไป เออแต่ว่าคุณณัฐนนท์น่าจะ
ครับ
มาสำรวจมากกว่าขวัญอีกนะ
<laughs> ไม่ได้ผม
<laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนช่วยกันดีกว่า
ผม ผมต้องทำการบ้านอ่าฮะแล้วก็ตรงด้านนี้ที่ที่เห็นเป็นถนนนี้อันนี้เป็นถนนในในที่ของเราเองเนาะ
เออ อ่ะ ใช่แล้วก็เนี่ยค่ะถนนตรงนี้นะคะบอกได้เลยว่าอยู่รอบที่เลย อ่าแล้วก็ประตูทางเข้าทางออกมีสองทางอีกต่างหาก
อืม อ๋อสองทางก็คือว่าจากถนนในที่เราแล้วก็ออกไปประตูทางเข้าทางออกทางด้านไหนก็ได้อยากออก
อ่าใช่ ใช่
ทางเข้าทางออกสองทางทำไมถึงมีสองทาง
คือถนนตรงจุดเนี้ยนะคะคือเอาง่ายๆรอบที่ของเราอะค่ะมีถนนสาธารณะให้ถึงสองด้านแล้วก็
ครับ อ๋อ
เลียบแบบยาวมาตลอดทั้งหน้าแปลงเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่า ถนน
ลาดยางค่ะ
อ๋อลาดยางเลยนะ
อืมลาดยาง
ชัวร์นะ
ขับง่ายชัวร์ค่ะไม่มีฝุ่นค่ะลาดืยางทั้งหมดเลยค่ะ
อ ม ถ้าเกิดว่าบ้านหลังเนี่ยใครจะมาดูเนี่ยต้องนัดล่วงหน้าเพราะเนื่องจากว่าเจ้าของไม่ได้อยู่ที่นี่
ใช่ อ่ามามาไปไป
นะเขาก็เลยใช่มามาไปไปเขาเลยเหมือนกับว่าโอเคถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าใครจะเป็นเจ้าของคนใหม่เนี่ยก็ลองมาเป็นก็แล้วกันเราไปเข้าประตูฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ไม่มีกุญแจอ่ะ
อ่า ด้วยการมามาไปไปนี่แหละค่ะเลยทำให้บ้านหลังนี้ค่ะเขาติดกล้องวงจรปิดเอาไว้
ครับ อ๋อ
อ่าสร้างความปลอดภัยให้กับบ้านหลังนี้เลย
ดีมีกล้องวงจรปิดแสดงว่าต้องมีอินเทอร์เน็ต
อืม เออแน่นอนค่ะงั้นเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆดีกว่าเดี๋ยว
ได้สรุปว่าเขาเขาสรุปว่าเขาเห็นถนนลาดยางยังเดี๋ยวชี้ไม่เห็นเห็นเห็นแล้วนะเห็นถนนลาดยางอ่ะโอเคไปต่อเลยปาปาไปทางไหนพาไป
เขาจะอยากเข้าที่ของเรา เห็น เห็นเห็นเห็น อ่า อ่าได้เลยค่ะ
เดินรอบๆทางด้านนี้ได้ไหมฝั่งซ้ายมือผมอันนี้
เนี่ย อันนี้ค่ะเป็นสระน้ำที่เขาขุดเอาไว้นะคะเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ทำสำหรับรดน้ำทำการเกษตรเนี่ยแหละค่ะ
ครับ อ่าฮะ โอ้
อืมเนี่ยค่ะ
บ่อนี้กว้างมากเลยนะ
ไอ้เรื่องความลึกเนี่ยขวัญไม่มั่นใจ
ครับ อ่าฮะ
อากาศเป็นประมาณสี่เมตรก็แล้วกัน
ลึกประมาณสี่เมตรเพื่อที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้
ใช่เขาบอกว่า เขาบอกว่าเก็บน้ำเนี่ยเพื่อทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีเลย
อืมบ่อลูกนี้ถ้าเกิดว่ามองด้วยตาก็น่าจะอยู่ราวประมาณสักสองงานเนาะ
อืมในเจ้าของเขายืนยัน ขวัญไม่แน่ใจเรื่องว่ากี่แต่ว่าเป็นบ่อที่ว่าเขาเก็บน้ำเอาไว้ได้เยอะเลยล่ะค่ะอืม
ประมาณ อืมอ่ะโอเคได้ทีนี้ก็บริเวณรอบๆบ่อเนี่ยเขาก็เหมือนกับปลูกมะพร้าว
ปลูกมะพร้าวน้ำหอมใกล้น้ำเดี๋ยวก็ออกลูกแล้วค่ะ
แล้วแล้วไอ้สายยางดำๆนี้ก็คือเขาเดินระบบน้ำเอาไว้ให้เรียบร้อย
ใช่ทำระบบน้ำหยดเอาไว้
อ๋อเอาง่ายๆว่าพื้นที่ทั่วทั้งไร่เนี่ยเขามีในเรื่องของระบบน้ำหยดที่เขาเดินเอาไว้ให้แบบนี้
อ่า ให้ไว้หมด แทบจะแทบจะทุกจุดเลยอะค่ะ
อืมต้องมีพวกมอตรงมอเตอร์ด้วย
ใช่ค่ะอยู่ตรงใกล้ๆกับเอ่อที่เรายืนตรงศาลานั่นแหละค่ะที่บอกว่าเนี่ยค่ะตรงจุดนี้ค่ะถนนเนี่ย
อ๋อ
เราถ้าเกิดว่าเราขับรถนะคะเราก็ขับรถได้ตลอดรอบที่เลย
อ๋อ อันนี้จะเป็นถนนในที่ของเราที่ทำหินคลุกบูราดเอาไว้
ใช่ อืม
ซึ่งมันก็คู่กับถนนเส้นขนานที่อยู่ตรงริมถนนนี้
ใช่
อ๋อเส้นถนนนี้ก็คือถนนลาดยางเนี่ยหน้ากว้างยาวๆเต็มๆไปเลย
เพราะฉะนั้น อ่าเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครอ่ะอยากจะออกแบบทำสวนเพื่อที่จะเก็บผลผลิตเอาไปขายเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าเจ้าของคนเดิมเขาออกแบบให้เรามีถนนนะคะเก็บผลผลิตแบบอ่าขับรถยนต์ปุ๊บก็เอากล้วยเอามะม่วงขึ้นรถแล้วก็
ประมาณนี้ อืม อืม
ขับออกไปอีกทางหนึ่งขายของได้เลย
พูดถึงมะม่วง ไอ้ลูกแดงๆเนี่ยมา
<laughs> ไอ้แต่ขวัญไม่รู้นะว่ามันพันธุ์อะไร
อ่าไม่รู้ใช่ไหมแต่ผมรู้แต่แต่ผมไม่บอกเพียงแต่ว่าผมแค่อยากจะบอกไว้ว่าตอนเนี้ยมะม่วงเนี่ยเขาได้ผลผลิตแล้วเขาก็ห่อเอาไว้แต่พันธุ์เนี่ยจะเป็นพันธุ์ลูกแดงๆนะครับ
<laughs> ไม่รู้ อ่า อืม
ถ้าเกิดว่าใครทายถูกมีรางวัลไหม
ต้องต้องให้คุณรัชนนท์นะคะเป็นคนจ่ายรางวัล
ปรบมือปรบมือให้ปรบมือให้ปรบมือให้นะครับก็ในสวนเนี่ยเขาจะมีหลากหลายนอกจากมะม่วงเนี่ยก็มีอะไรนะที่ผมเห็นขนุน
คือที่เห็นชัดๆเลยนะคะก็ก็จะมีพวกของกินเป็นหลักนั่นก็คือมะม่วงนะคะเพราะที่เนี่ยคือเขาจะเน้นมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์นะคะ
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
อ่านี่คือช่วงแรกนะคะมันจะมีอีกช่วงหนึ่งก็คือด้านหลังบ้าน
ครับ อ่าฮะ
อันนั้นเดี๋ยวก็จะมีให้เห็นอีกนะคะ
ซึ่งเป็นมะม่วงที่โตใหญ่มากกว่านี้สูงกว่านี้
อ่าใช่ค่ะอันนั้นก็ถ้าเกิดว่าบำรุงนะคะก็จะออกดอกออกผลได้แล้วเหมือนกัน
ครับ มะนงมะนาวมีหมดเลยมีครบเลย
ใช่ อ่ะแต่มาถึงจุดนี้
แล้ว อ๋ออันนี้คือต้นมะพร้าว
<laughs> เออต้นปาล์มคุณรัชนนท์
ต้น ต้นปาล์มจริงป่ะ
ใช่ที่ไหนเรา อินทผลัม
อ๋ออินทผลัมโอเคเขาเขาบอกว่าเป็นผลไม้สวรรค์ใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้แล้วค่ะแต่รู้ว่าอร่อยดี <laughs> ชอบกินสด
โอ้ อ๋อถ้าเกิดเป็นผลไม้ ถ้าเป็นผลไม้สวรรค์ก็เท่ากับว่าตอนเนี้ยผมกำลังเดินอยู่ในสวรรค์แล้วเพราะว่าตรงด้านเนี่ยมันคือดงอินทผลัมที่เจ้าของเขาปลูกเอาไว้
ค่ะ
น่าจะโอ้เกินสามสิบสี่สิบต้นนะครับน่าจะประมาณนั้นเลยเนาะ
อ่า ประมาณนั้นนะคะ
โอ้แล้วก็ไอ้ถนนเนี่ยที่เรากำลังจะเดินเดินเดินกันไปเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าวนรอบๆสวนอินทผลัมนี้ไปด้วย
อ่าถ้าเดินไปมันจะไกลเกินค่ะคุณรัชนนท์
อ๋อเหรอ
ขวัญว่าลัดเข้าไปนี่ดีกว่าบางคนอยากเห็นบ้าน
อ่ะโอเคได้อยากเห็นบ้านมากกว่าอ่ะลัดเลยลัดเลย
อ่ะมาลัดไปก่อนดีกว่าแต่บอกไว้เลยว่าพื้นที่อะค่ะสิบกว่าไร่เนี่ยถ้าเกิดว่าเดินเนี่ยก็ออกกำลังกายได้สบายๆเลยแหละค่ะ
ครับ แต่แต่สิบกว่าไร่เนี่ยเขาดูแลดีมากเลยนะเพราะว่า ผมอ่ะเห็นต้นหญ้าเนี่ยเตี้ยมากเลย คือเหมือนกับว่ามีคนมาตัดอยู่ตลอดเวลา
อ่าฮะเขาก็ดูแลสวนอยู่อะค่ะเขาก็มีคนอ่าเขาจ้างคนดูแล
ครับ อ่าฮะ จ้างคนดูแลด้วยอ่าฮะซึ่งเป็นชาวบ้านแถวนี้
ใช่ อ่าฮะ ใช่ค่ะอยู่ไม่ไกลเขาบอกอยู่ข้างหลังบ้านเขา
อ๋อ อ๋อ
ประมาณนั้นเลยถ้าเกิดว่าใครอะค่ะ
ครับ
อยากได้แปลงนี้แล้วอยากให้คนมาดูแลต่อเพิ่มเติมเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็บอกเขาได้นะคะเดี๋ยวเขาก็จะพามาให้เจอกัน
อืม ก็เท่ากับว่า บ้านหลังนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีคนมาตัดสวนด้วย เวลาช่วงที่เขาไม่อยู่เนี่ยเขาก็มีผู้ดูแลมาด้วย นอกจากกล้องวงจรปิดก็ยังมีคนคอยดูแลบ้านให้ด้วย โอ้ถือว่าดีมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เราอะค่ะอ่ามีเพื่อนบ้านนะคะอยู่ใกล้ๆอะบางทีดีกว่ากล้องวงจรปิดนะ
ครับ ครับ อืมใช่ใช่เพราะว่ามีน้ำใจกันให้กัน
<laughs>
แต่ว่าตอนเนี้ยเรากำลังจะเลยผ่านตัวบ้านไปแล้ว
ใช่
เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดูตัวบ้านกัน
อ่ะได้
เพราะอยากให้เห็นสวนรอบๆว่าที่เนี่ยเนื้อที่สิบไร่เนี่ยมันเป็นสวนจริงๆ แล้วก็เป็นลักษณะของผสมผสาน
ขวัญอยากให้ดูโรงเรือนก่อนดีกว่า
โรงเรือนอ่าโรงเรือนอันนี้เลย
อ่า ใช่เพราะว่าโรงเรือนเนี้ยค่ะพี่ผู้หญิงอ่ะเจ้าของบ้านนะคะ
ครับ ครับ
จะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ <laughs> ต้องคงอย่างนี้นะคะ
อ่า ครับ
พี่ผู้หญิงอ่ะเขาจะชอบอะไรที่มันสวยๆงามๆประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเขาจะชอบพวกกล้วยไม้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทำโรงเรือน
อืม ครับ อันเนี้ยมองว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่เหมือนกับว่า ถ้าเกิดว่ามาซื้อลักษณะสไตล์บ้านสวนอยู่ในเขตต่างจังหวัด อันเนี้ยเขาก็มีโรงเรือนทำไว้เสร็จสรรพขึงสแลนเอาไว้อย่างดี
อืม
ก็ดีนะผมว่ามันชุ่มชื่นหัวใจดี
จริงๆแล้วโรงเรือนเนี่ยค่ะขวัญมองอย่างนี้นะว่าจริงๆเราไม่จำเป็นจะต้องปลูกไม้สวน
ครับ อ่าฮะ
สวยๆอย่างเดียวค่ะเราถามสามารถที่แบบเออพื้นที่สิบไร่เนี่ยเราอยากจะเพาะกล้านู่นนี่นั่นเอามาในการปลูกเพิ่มเติมในพื้นที่
อืม อืม
ตรงจุดนี้แหละค่ะคือจุดเพาะพันธุ์กล้าไม้อย่างดีเลย
เป็น โรงเรือนเพาะชำ
ใช่
เอาโอเคว้าวดีจัง
อืมเราอยากจะเพาะนู่นนี่นั่นอ่ะเอาเมล็ดนั่นมาเพาะเราลองทดลองดูอะไรเงี้ยค่ะจุดเนี้ยค่ะก็น่าจะเป็นจุดที่ดีที่เดียวเลย
ครับ อืม ครับแล้วก็พอเลยจากเมื่อกี้เราเดินลัดมาเราก็ผ่านโรงเรือนเพาะชำมาตอนนี้เริ่มจะมาเข้าสู่สวนหลังบ้านแล้วซึ่งสวนหลังบ้านนี้ก็เป็นที่คุณขวัญบอกเมื่อกี้บอกว่าที่เนี่ยมีต้นมะม่วงอีกแล้วก็มีหลายรุ่นแล้วก็ปลูกตรงด้านนี้เยอะก็ก็ก็มองดูแล้วเยอะจริงๆนะ
ใช่ค่ะจริงๆอ่ะตรงเนี้ยจะบอกว่าเป็นสวนผสมผสานก็ได้นะคะเพราะจริงๆอะค่ะเขาปลูกอะเขามีพวกละมุดนะคะมีพวกเอ่อมะนาวมีขนุนมีอะไรเงี้ยค่ะมีผสมผสานกันอยู่นะคะ
ครับ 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 อืม อืมแล้วก็สังเกตจากดั้งเดิมได้เลยนะครับอันนี้ผมจะบอกได้เลยนะครับจากข้อมูลที่ได้มาคือต้นมะม่วงเนี่ยบางต้นเนี่ยเมื่อสมัยก่อนนะครับที่ตรงด้านเนี่ยมันจะไม่ได้สูงขนาดนี้เขาก็อาศัยเหมือนกับว่าปลูกมะม่วงในรองก่อนนะแล้วก็พอเสร็จปุ๊บมะม่วงโตขึ้นเรื่อยๆแต่พอเสร็จปุ๊บคนแถวนี้เขาบอกว่าเอ้ยมีลอกนาเอาดินหรือเปล่าพี่เขาก็ไปซื้อมาเอามาถมถมถมอีกแล้วดูดิจากรองสูงๆอ่ะเนี่ยเหลืออยู่แค่เนี้ย
ใช่ อ๋อ อื ม
พื้นที่ตอนเนี้ยกลับกลายเป็นว่าที่แปลงเนี่ยสูงเกือบจะสูงกว่าถนนแล้ว
อืม
แล้วบริเวณรอบๆเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับว่าลักษณะประมาณว่าทำขุดเป็นร่องน้ำตามแนวริมถนนสาธารณะที่อยู่ตรงถนนลาดยาง
อ
ทำให้เวลาตรงนั้นเนี่ยฝนตกมาเนี่ยน้ำก็จะไหลผ่านไปตามร่องระบายน้ำข้างหน้านู้นด้วยโอ้ยแปลงเนี่ยคือสบายเลยนะน้ำไม่มีท่วมเลยรับประกันได้เลย
ื ม โอ้ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามีจุดรับน้ำเนี่ยค่ะอยู่โดยรอบของแปลงที่ดินเราเลย
ครับ ใช่ใช่ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆ
โอ้ดีเลย
และแถมบ่อเราเนี่ยก็สามารถยังรองรับในเอ่อรองรับน้ำในช่วงของหน้าฝนได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมาก
อืมเพราะว่าที่ขวัญไปเมื่อกี้นะคะขวัญก็ยังเห็นเอ่อมีพวกต้น
ๆครับ
มะยงชิดด้วยนะ
อือฮึอืม
เออ คือปลูกไว้เยอะค่ะหลากหลายอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็น
โอ้อย่างต้นใหญ่ๆต้นนี้อันนี้เดาเดาไม่ถูกเลยว่าคือต้นอะไร
เดี๋ยวก่อน <laughs> ขวัญมองว่าเหมือนพวกต้นมะม่วงแก้วอะค่ะ
อ๋อเหมือนมะม่วงแก้วเนาะแต่ว่าเห็นต้นมันสูงชะลูดแล้วทรงเป็นลักษณะคล้ายๆทรงฉัตรก็เลยไม่แน่ใจว่าต้นอะไร
อือฮะ เอออันนี้อันนี้อันนี้เราเดากันนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากรู้จริงๆเดี๋ยวจะถามเจ้าของให้
ที่
<laughs> เป็นกรณีพิเศษ
มีมีรางวัลให้อีกแล้วเว้ยโอเคเอาเป็นว่าตอนนี้ครับเราก็วนมาบริเวณส่วนหลังบ้านแล้วผมเชื่อว่า
อืม
ท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะเห็นตัวบ้านบ้างแล้วว่าเป็นอย่างไร
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมอบหมายให้คุณณัชนนท์พาไปดูเพราะขวัญยังดูต้นไม้ยังไม่จบเลย
อ่าได้แล้วเดี๋ยวปอยสืบมาให้ผมด้วยนะว่าในแปลงเนี่ยยังมีอะไรอีกที่คุ้มค่าแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอ้อ
ได้
You leaned on my chest and saw the sunset. Had a bet with you on how far we'll get. 奢侈心愿，要等时间兑现。
ไปดูสวนกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูบริเวณแถวแถวรอบๆตัวบ้านกันต่อนี่เลยหน้าบ้านมีน้ำพุด้วยครับโอ้โหรู้สึกแบบความเย็นสดชื่นมากๆในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าบริเวณรอบๆบ้านเนี่ยมีอะไรกันบ้างตามผมมาเลยครับ ก่อนที่จะขึ้นข้างบนครับเดี๋ยวเราไปสำรวจพร้อมๆกันนะครับว่าในรอบเขตเนี่ยครับมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของเวลาที่เรามาบ้านสวนนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยผมบอกได้เลยคือโรงจอดรถครับผมโรงจอดรถเนี่ยต้องมีนะจะได้ไม่ร้อนอันเนี้ยจอดได้สองคันสบายๆเลยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงนะครับถ้าเกิดว่าเรามาทำสวนทำการเกษตรแล้วนะครับ ห้องเก็บของอันนี้ก็สำคัญแล้วห้องเนี่ยเป็นห้องใหญ่นะครับประมาณสี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับไม่ใช่ห้องเล็กๆนะคุณสามารถเก็บข้าวของได้เยอะแยะมากมายเลยมาดูครับว่าในเนี่ยเขาเก็บอะไรกันนะครับผมในนี้สิ่งที่สำคัญบ้านสวนต้องมีอะไรมีเครื่องตัดหญ้ามีสายนงสายน้ำมีท่อแป๊บท่อประปาเขาเก็บในนี้หมดเลยอันนี้ไม่ใช่เล็กๆนะครับแค่ทำออกมาเอาไว้แค่เก็บแบบยัดๆเข้าไปแต่เนี่ยมีพื้นที่กว้างมากที่คุณจะใส่อุปกรณ์การเกษตรหรือว่าอุปกรณ์ซ่อมแซมบ้านไว้ในนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนถัดไปกันครับตามมันเลย บริเวณตรงช่วงของห้องเก็บของกับพื้นที่ที่จอดรถเนี่ยเขาเทคอนกรีตเอาไว้ด้วยนะครับต้องบอกว่าบ้านหลังเนี่ยลงทุนให้กับบ้านเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วเดิมทีเนี่ยเขาตั้งใจที่จะมาอยู่อาศัยแบบจริงจังเลยครับแต่ว่าตอนนี้ครับด้วยความที่เขาก็มีภาระอีกที่หนึ่งที่จะต้องไปพัฒนานะครับก็เลยมาให้ผมช่วยรีวิวให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูบริเวณรอบๆบ้านกันครับ ก่อนที่จะขึ้นไปบนบ้านเรามาดูบรรยากาศใต้ถุนบ้านกันดีกว่าพอบ้านที่ยกพื้นนะครับเราก็มีใต้ถุนบ้านอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยอยากให้ดูบริเวณรอบๆว่าถ้าเกิดเรามาอยู่บ้านแบบนี้แล้วเราชอบไหมกับบ้านที่มีบริเวณอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ยครับข้อดีของเขาเลยเนี่ยคือลมเนี่ยจะไหลโฟอยู่ตลอดทั้งวันนะครับผมแล้วก็ในส่วนเนี้ยครับคือมันจะเย็นมากๆแล้วช่วงเวลาที่เราอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ยครับลมก็จะมีแล้วข้างล่างเนี่ยจะเป็นลานกิจกรรมที่เราสามารถใช้อะไรหลายๆอย่างได้ด้วยนะครับแล้วก็เวลาที่ลมพัดโฟมันเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวบ้านเนี่ยเย็นไปด้วยนะครับผมในส่วนของข้างล่างเนี่ยต้องบอกว่าเขาจะมีพื้นที่อยู่เยอะเลยทีเดียวกว้างนะครับข้างล่างนี้แล้วก็อันเนี้ยเราสามารถที่จะมาทำงานอดิเรกอะไรก็ได้ที่อยู่ใต้นี้นะครับข้างล่างเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำหนึ่งห้องอ่าลองมาดูกัน ห้องน้ำห้องนี้นะครับจะเป็นลักษณะของเป็นห้องซักล้างไปด้วยในตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับอันเนี้ยครับเขาก็จะมีเครื่องซักผ้ามีข้าวของอะไรเงี้ยอยู่ในนี้ได้ด้วยนะครับอ่าอันนี้ข้างล่างให้มาแบบกว้างๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูชั้นบนกันต่อครับมาตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับว่าข้างบนเนี่ยจะมีอะไรบ้าง อันเนี้ยครับเป็นบ้านที่เขาไม่ได้สร้างลักษณะของบ้านพวกน็อกดาวน์นะครับอันเนี้ยเป็นบ้านที่ตั้งใจสร้างขึ้นมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาหล่อหรือว่าเป็นคานปูนเนี่ยครับมีให้ครบเลยแล้วก็บันไดทางขึ้นเนี่ยคือหนาแน่นมากบันไดเนี่ยจะให้มานะครับกว้างอยู่ราวประมาณสักเมตรหน่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเดินอย่างเงี้ยครับมันจะรู้สึกสะดวกสบายแล้วก็มั่นคงแต่ละขั้นแต่ละขั้นนะครับเป็นปูนนะครับอันนี้เราก็ปูกระเบื้องเอาไว้ต้องบอกว่าแข็งแรงมากอันนี้คือสิ่งที่ชอบมากเลยนะครับเวลาที่เป็นบ้านปลูกสร้างนะครับ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม อ่าเชิญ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 เข้ามาข้างในเลยครับผมคือบ้านหลังเนี้ยครับเมื่อก่อนตรงช่วงบริเวณของตรงเนี้ยครับจะเป็นระเบียงเก่ามาก่อนนะครับแต่ด้วยความที่ว่าพี่เขามาต่อเติมครับก็มาใส่กระจกแล้วก็ใส่มุ้งลวดแบบนี้นะครับกลายเป็นว่าห้องนี้ครับสามารถนั่งเล่นจิบกาแฟได้ด้วยว้าวมันมันดูเก๋ไก๋ดีนะผมว่ากับการที่มีห้องเล่นอยู่หน้าบ้านอย่างนี้นะครับหรือว่าตรงด้านเนี่ยใครจะทำเป็นห้องพระก็ได้นะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของด้านในดีกว่าพี่สวัสดีครับขออนุญาตนะครับพี่ตามสบายตามสบายเลยครับขออนุญาตครับผมพี่เขากำลังดูโทรทัศน์อยู่เลยตรงด้านนี้ก็เป็นห้องโถงด้วยนี่มีทีวีเราไว้แบบมานั่งดูแบบว่า เป็นกิจกรรมของครอบครัวที่บริเวณจุดนี้ได้เลยนะครับผมภายในบ้านพี่เขาตกแต่งนี้แล้วที่สำคัญพี่เขาอ่ะเป็นคนชอบของเก่าครับเวลาที่มาเนี่ยอย่างตู้แบบนี้ตู้กระจกเก่าๆไม้เก่าๆแบบนี้อารมณ์แบบนี้คือเป็นอารมณ์ที่สำหรับคนอยู่ต่างจังหวัดนะถ้าเกิดว่าใครชอบแนวนี้นะครับบ้านหลังเนี่ยผมอยากให้ได้ลองเข้ามาดูนะครับส่วนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยบางชิ้นให้มาคุยกันแต่พวกแอร์พวกปั๊มน้ำอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขามีให้นะครับเราเข้ามาดูในส่วนถัดไปนะครับในส่วนนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับซึ่งห้องนอนเนี่ยจะมีขนาดนะครับอยู่ราวๆประมาณสิบหกตารางเมตรนะครับโอ้เตียงนี้แบบเตียงใหญ่มากๆแต่ด้วยความที่ว่าพี่เขาเป็นคนชอบอะไรแบบว่าเก่าๆครับเขาก็จะมีลักษณะเป็นเตียงไม้ธรรมดามานะครับแล้วก็มีที่นอนง่ายๆซึ่งอันเนี้ยสะดวกสบายเวลาที่ใครมีบ้านพักตากอากาศคือการดูแลเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับคือดูแลง่ายมากๆแล้วดูสิครับในเรื่องของลมช่องโฟหน้าต่างขออนุญาตเดี๋ยวผมเปิดให้ดูในเนี้ยครับเขาจะมีมุ้งลวดอยู่นะครับซึ่งกันยุงกันแมลงถ้าเกิดว่าเราอยากได้บรรยากาศลักษณะของ ตอนช่วงค่ำอยากเปิดหน้าต่าง แต่ไม่อยากให้มีแมลงเข้ามารบกวนนะครับเราก็ปิดมุ้งลวดตัวด้านนี้ไปนะครับเพื่อที่จะให้อากาศมันโฟเพราะฉะนั้นคือห้องเนี่ยจะเป็นห้องที่เย็นนะครับในตอนช่วงเย็นนะครับไม่ร้อนเลยไปเดี๋ยวเราดูห้องนอนห้องที่สองครับในชั้นบน ฟ้าอ่า ที่ติดกันนะครับจะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพี่เขาก็ไม่ได้ใช้ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องเก็บของไปดูสิครับขนาดเก็บของเยอะขนาดนี้นะครับยังดูกว้างเลยพื้นที่ให้มาใหญ่ครับสิบหกตารางเมตรนะครับสี่คูณสี่นะครับถือว่าใหญ่พอเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของหน้าต่างนะครับมีไหลโฟนะครับลมเนี่ยจะพัดโฟอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือการออกแบบที่ดีมากเลยนะครับคือบ้านอ่ะจะต้องมีให้ลมมันไหลผ่านมีช่องเข้าและมีช่องออกนะครับจะได้พัดตัวบ้านจะได้ไม่ต้องร้อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปนะครับออกมาจากห้องที่สองเสร็จเนี่ยครับบริเวณส่วนที่เชื่อมต่อกับห้องโถงนะครับเขาจะมีประตูแบบช่องเล็กๆเอาไว้นะครับซึ่งช่องเนี่ยเขาจะใช้เป็นระบบปิดแบบ อัตโนมัติ อัตโนมือนะครับต้องเรียกอัตโนมือมากกว่าซึ่งอันเนี้ยครับจะเป็นผ้าม่านนะครับแล้วก็ห้องเนี่ยครับเขาจะปิดกั้นเอาไว้ในนี้จะเป็นส่วนของครัวเล็กๆนะครับเป็นลักษณะของครัวบาร์น้ำนะครับแต่ว่าเขาก็ใส่อะไรเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับพวกตู้ยงตู้เย็นเตาอบไมโครเวฟเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดมาอยู่บ้านหลังนี้ครับเราสามารถทำกินก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำครัวหนักๆครัวไทยเนี่ยอาจจะลงไปใช้ด้านล่างที่ใต้ถุนนะครับแล้วต่อจากห้องครัวนะครับตรงด้านนี้เราจะมีช่องลับอยู่ครับจะเป็นประตูแบบปื๊ดบานเลือดแอดอ่า ดูกันครับห้องนี้คือห้องน้ำครับ และห้องน้ำห้องนี้นะครับจะให้มานะครับความกว้างเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณสักหกตารางเมตรได้นะครับซึ่งเขาจะแยกส่วนเปียกกับส่วนแห้งเอาไว้นะครับในนี้เขาจะปูกระเบื้องไว้หมดเลยคือข้อดีของเขาเนี่ยเวลาที่ทำความสะอาดเนี่ยถือว่าทำความสะอาดง่ายมากนะครับอันนี้เป็นข้อดีของห้องน้ำที่เขาปูกระเบื้องเอาไว้รอบๆด้านนะครับมาดูกันในส่วนของด้านหลังด้านหลังตรงด้านนี้ครับคือช่องเปิดคือเมื่อก่อนเนี่ยพี่เขาก็ทำเป็นลักษณะของระเบียงหลังบ้านเอาไว้สำหรับการที่จะดูพวก วิวทิวเขาอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ดูเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยครับดูส่วนของตัวเองสามารถมองเห็นได้นะครับแต่ด้วยความที่เวลาที่ตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะมีแมลงแมลงบ้างนะครับในเขตของต่างจังหวัดเขาก็จะแบบมีพวกมุ้งลวดเงี้ยมานะครับทำล้อมรอบเอาไว้ถือว่าทำได้ดีออกแบบได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะออกมาดูสวนเราได้ตลอดเวลาเหมือนกับว่าตัวเนี่ยจะเป็นฟาสาดให้เราไปในตัวกรองแสงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงด้านเนี่ยผมก็ถือว่าเจ้าของบ้านเขาออกแบบแล้วก็ทำมาได้ดีเอาง่ายๆว่าตรงด้านเนี่ยครับสามารถใช้ประโยชน์นอกเหนือจากที่ว่ามาดูสวนดูอะไรแล้วอันนี้ตากผ้าได้ด้วยพี่เขาทำชุดตากผ้าไว้ตรงด้านนี้อ่าไม่ต้องกลัวว่าจะมีพวกนกนึกเนี่ยเข้ามาได้นะครับแล้วก็จากบริเวณด้านหลังระเบียงนี้นะครับเราสามารถมองเห็นแท้งสำรองน้ำแท้งสำรองน้ำข้างล่างเนี่ยที่เห็นนะครับเป็นแท้งใหญ่ๆเนี่ยสองลูกนะครับเขาจะแบ่งโซนกันลูกหนึ่งสำหรับน้ำภายในบ้านนะครับและอีกลูกหนึ่งเนี่ยสำหรับน้ำที่รดน้ำต้นไม้ในโรงเรือนการเกษตรเห็นไหมครับเขาจะมีโรงเรือนเพาะชำไม้ร่มเอาไว้แล้วทำเอาไว้อย่างดีด้วยนะครับตรงนั้นเนี่ยเราก็มองเห็นนะครับเอาเป็นว่าบ้านหลังนี้ใครที่สนใจเจ้าของบ้านเนี่ยเขาตั้งใจมากๆเลยนะครับในการอยู่ใครอยากจะมาดูแลต่อนะครับก็อยากให้นัดเข้ามาครับบ้านหลังเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับเป็นบ้านที่ยกพื้นสูงแล้วก็ตัวพื้นเนี่ยทั่วทั้งบ้านเขาเทคอนกรีตเอาไว้ให้ส่วนโครงสร้างบ้านเนี่ยก็เทปูนหล่อเอาไว้แล้วก็รวมไปถึงตัวคานนะครับอันเนี้ยเป็นปูนอย่างหนาอย่างดีอันนี้ไม่ใช่บ้านน็อกดาวน์นะครับแล้วแถมตัวบ้านเนี่ยข้างบนเนี่ยหลังคาเป็นหลังคากระเบื้องแล้วก็ปูในเรื่องของฉนวนกันความร้อนเอาไว้ให้ด้วยอันนี้ถือว่าคุ้มค่าจริงๆครับคุณขวัญ
นอกจากนั้นอีกนะคะคุณณัชนนท์เขายังมีของแถมให้เราอีกด้วยนะคะมีแอร์ให้สองตัวแล้วก็ตัวปั๊มน้ำนะคะให้อีกถึงสี่ตัวเลยนะคะ
ครับ อือฮึ ว้าวคือราคาคุ้มค่ามาก
แน่นอนเลย
ครับ บ้านอย่างเงี้ยเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดหรือเปล่า
โฉนดครุฑแดงนสสี่จอแน่นอนเลยค่ะ
ว้าว
อืมแล้วก็พร้อมโอนด้วยนะคะ
คือ ว้าวโอเค
อืม
ราคาราคาเมื่อกี้บอกก็คือว่าสี่ล้านแปดพร้อมค่าโอน
ใช่ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยค่ะ
อือหือเนื้อที่สิบไร่กว่า
อืม สิบไร่สองงานห้าสิบเจ็ดตารางวาย้ำให้ทีนึง
ว้าวมีเศษแถมให้ด้วยแล้วก็ถนนลาดยางสองด้าน
อ่า ใช่
แล้วก็มีบ้านหลังใหญ่ๆโตๆแบบนี้มีสวนให้
ถูกต้อง
แล้วแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าลูกค้าจะมาดูล่ะครับแล้วแบบเขารู้สึกว่าเอ้ยการเดินทางจากกรุงเทพมาเนี่ยมันมันไกลมากไหมเพราะว่าช่วงนี้รถก็ติดด้วยอะไรด้วยอืม
เอางี้ดีกว่าค่ะขวัญนึกถึงว่าถ้าเกิดว่าคนที่มาอยู่ตรงเนี้ยเขาก็กลัวเรื่องของกินใช่ไหมคะขวัญบอกเลยเลยห่างจากเซเว่นเนี่ยค่ะขับรถปื๊ดออกไปเนี่ยค่ะหกกิโล
ครับ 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 อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้มาเป็นแบบสต็อกเอาไว้ในบ้านใส่ตู้เย็นนู่นนี่นั่น
อืม อืม
สิบกิโลค่ะตลาดจอมบึง
ว้าวดีเลยครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่พอใจอ่ะอยากจะไปช้อปปิ้งเสื้อผ้านะคะตลาดไปเอ่อโรบินสันไปนู่นนี่นั่น
อ่า ครับ อ่าฮะ
ยี่สิบสี่กิโล
โอ้ก็ถือว่าใกล้ใกล้นะใกล้
ตัวเมืองราชบุรี ขับง่ายค่ะไม่ห่างจากกรุงเทพเลยค่ะแค่ร้อยยี่สิบสี่กิโล
ประมาณสักสองชั่วโมงก็ถึงแล้วอ่าโอเคถือว่าใกล้มากเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดบ้านหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมาเนี่ยให้โทรหาคุณขวัญก็ได้คุณขวัญเบอร์คุณขวัญเบอร์อะไรบอกเขาไปเลย
ใช่ อืม อืม ศูนย์เก้าสองหกหกสามเก้าสี่สองสี่ค่ะ
อ่าฮะเบอร์นี้เลยเนาะโทรหาได้เลยหรือว่าจะโทรหาน้องเจก็ได้ข้อมูลตามที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยเนาะ
อ่าโทรมาค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับ ส่วนวันนี้เราขอจากลาพร้อมกับบ้านหลังนี้ไปใครจะมาเป็นเจ้าของไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
ได้เลยค่ะแต่ขอนัดล่วงหน้าหนึ่งวันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับ ได้ ได้โอเคโอเค
<laughs> เดี๋ยวจะลาแล้ว
อ่าโอเค
ขอนัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะเราก็จะได้มีเวลามาเปิดประตูให้เพราะว่าบ้านหลังนี้เขาค่อนข้างที่จะโปรเทคบ้านนิดนึงค่ะ
ครับ อ๋อโอเคได้รบกวนลูกค้าแจ้งนัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับผมสวัสดีเราสองคนไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
อืม โอเคค่ะถ้างั้นลาเลย สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
It's my fate to float down. Your eyes close, replay my.